กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 43 ค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 43 ค่ะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนค่ะพี่ๆเนาะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ราคา4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ0990641307 ค่ะพี่ๆนะ 0990641307 ค่ะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆเนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มอยู่ที่50 บาทค่ะพี่ๆนะ ถ้าเป็นปลายทางค่าจัดส่งเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะ น้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่1เลยค่ะพี่น้องปล่อยให้ในราคา300 บาท4องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อแก่ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อแก่หลวงพ่อสว่างค่ะ ด้านหลังค่ะ คลองขุงกำแพงเพชรค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น พระปิตาค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่โสรสค่ะพี่นะเป็นหลวงปู่โสรสค่ะอายุ97ปีค่ะพี่นะ หลวงปู่โสรสอายุ97ปีค่ะ ด้านบนเขียนเจริญพรค่ะพี่นะด้านบนเขียนเจริญพรค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ2516ค่ะพี่ๆนะพ.ศ. 2516ค่ะหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในการสร้างพระเจดีย์วัดจันดีค่ะพี่ๆนะ2550 251 2505ค่ะขออภัยค่ะพี่ๆ2505ค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่ๆนะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเปิ่นค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆนะเป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในการถวายภัตตาหารค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในการถวายภัตตาหารค่ะ วัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีค่ะพี่ๆ พระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆนะพระมงคลเทพมุนีค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานค่ะพี่ๆรุ่นช้างคู่ค่ะ อำเภอโพทะเลค่ะพี่ๆนะวัดท้ายน้ำค่ะหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเดิมจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานค่ะพี่ๆรุ่นช้างคู่ค่ะวัดท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อ เดิมค่ะพี่ๆเป็น หลวงพ่อเดิมค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ2471ค่ะพี่ๆ2470ค่ะพี่ๆขออภัยค่ะ2470ค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะรุ่นสร้างบารมี2519ค่ะพี่ๆนะ รุ่นสร้างบารมี2519ค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆนะเป็นพระอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆ2520ค่ะพี่ๆนะ2520ค่ะที่ระลึกงาน พระราชทานเพลิงศพค่ะ ด้านหลังค่ะ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระครูวัชรกิจจาธรค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูวัชรกิจจาธรค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะด้านหลังค่ะ ที่ระลึกงานฉลองพัดยศชั้นเอกค่ะพี่ๆนะที่ระลึกงานฉลองพัดยศชั้นเอกค่ะ วัดสมุทรคามค่ะพี่ๆนะบ้านท่าค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะพี่ๆนะจังหวัดเพชรบุรีค่ะพระครูวัชรกิจจาธรค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยวัดบ้านแดค่ะ ด้านหลังค่ะยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางค่ะพี่ๆนะ ยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อวงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อวงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดมะกอกค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อวงวัดมะกอกค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณรุ่นสองแผ่นดินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นสองแผ่นดินวัดบ้านไร่ค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ น้องอาจจะต้องติดต่อกลับมาช้าหน่อยนะคะพี่ๆนะถ้าพี่ๆโทรหาน้องอาจจะต้องติดต่อกลับมาช้านิดนึงค่ะพอดีว่าน้องเรียนหนังสืออยู่ด้วยค่ะแล้วตอนนี้ที่โรงเรียนมีงานกีฬาสีด้วยค่ะ ก็อาจจะ โทรกลับหาพี่1 ทุ่ม 2 ทุ่มค่ะต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ วัดปากตงค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ แต่น้องโทรกลับหาพี่ๆแน่นอนค่ะพี่ๆนะโทรกลับหาพี่ๆแน่นอนค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระอาจารย์ขันค่ะพี่ๆนะเป็นพระอาจารย์ขันค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดนกกระจาบค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะอายุครบ80 ปีค่ะพี่ๆจังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ๆนะ2525ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ หลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆนะสมทบทุนสร้าง ถังน้ำค่ะพี่ๆวัดถ้ำกองเพลค่ะพี่ๆจังหวัดอุดรธานีค่ะพี่ๆ หลวงพ่อขาวค่ะพี่ๆ เรียกหลวงปู่ขาวค่ะพี่ๆนะสมทบทุนสร้างถังน้ำค่ะพี่ๆ2517ค่ะพ.ศ. 2517ค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระพุทธโสธรค่ะพี่ๆนะเป็นพระพุทธโสธรค่ะ องค์นี้เป็นเจ้าคุณพระสุเมธาจารย์ค่ะพี่ๆนะเป็นเจ้าคุณพระสุเมธาจารย์ค่ะ2404ค่ะถึง2476ค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เจ้าคุณพระสุเมธาจารย์ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะต้อง รบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนค่ะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาองค์ละ300บาท4องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละ300บาท4องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ